ลาเวนเดอร์ มีสรรพคุณทางยา สามารถช่วยบรรเทารักษาได้หลายอาการ นอกจากสามารถสกัดกลิ่นเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ทำน้ำหอม หรือผสมในอาหารเพื่อปรุงแต่งกลิ่นให้น่ารับประทานแล้ว ดอกลาเวนเดอร์และสารสกัดที่ได้จากดอกไม้ชนิดนี้ ยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำบัดรักษาได้หลายอาการดังนี้ ช่วยลดอาการท้องอืด อาการท้องอืดและอาหารไม่ย่อย เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดี ซึ่งเติบโตอยู่ในระบบย่อยอาหารมากเกินไป โพลีฟีนอลที่อยู่ในดอกลาเวนเดอร์ สามารถช่วยลดปริมาณแบคทีเรียที่ไม่ดีในกระเพาะของเราได้ เพียงโรยดอกลาเวนเดอร์อบแห้งลงในโยเกิร์ตเข้มข้นแล้วรับประทาน ช่วยขจัดรังแค วิธีทำ ล้างผมด้วยน้ำอุ่น และเช็ดผมให้พอหมาด หลังจากนั้นให้หยดน้ำมันดอกลาเวนเดอร์ประมาณ สิบห้า หยดลงในน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันอัลมอนด์ สองช้อนโต๊ะ แล้วนำมานวดกับหนังศีรษะ คลุมผมเอาไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วสระออกด้วยแชมพู วิธีนี้ทำเพียงไม่กี่ครั้ง ก็จะสามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจน ช่วยลดอาการคันที่ผิวหนัง น้ำมันหอมระเหยจากดอกลาเวนเดอร์ สามารถช่วยแก้การคันจากยุงกัดได้ เพราะลาเวนเดอร์มีฤทธิ์เป็นยาแก้อักเสบตามธรรมชาติ สามารถช่วยลดอาการคันและบวมแดงได้ โดยหยดน้ำมันดอกลาเวนเดอร์ หนึ่งถึงสอง หยด แล้วทาเบาๆ ทิ้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าสู่ผิว สามารถทาซ้ำได้ทุกๆ หกถึงแปด ชั่วโมง ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยบำบัดโรคสมองเสื่อมและผลข้างเคียงจากการรักษามะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกาพบว่า อโรมาเทอราพีหรือสุคนธบำบัดช่วยลดความรุนแรงของผลข้างเคียงที่เกิดจากการรักษามะเร็ง อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ป่วยที่กำลังทุกข์ทรมานจากโรคสมองเสื่อมรู้สึกดีมากขึ้น นั่นเป็นเพราะเมื่อดมกลิ่นน้ำมันหอมระเหย เซลล์ประสาทรับกลิ่นจะส่งข้อมูลไปยังสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์และทำให้รู้สึกผ่อนคลายตามมา โดยลาเวนเดอร์เป็นหนึ่งในน้ำมันหอมระเหยที่คนนิยมใช้ในการบำบัดแบบอโรมาเทอราพี ช่วยให้ผ่อนคลาย กลิ่นของดอกลาเวนเดอร์จะช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิต ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและง่วงนอน ส่งผลให้การนอนหลับดีขึ้น ดังนั้นถ้าอยากให้หลับสบาย เพียงใส่ดอกลาเวนเดอร์แห้งลงในแจกัน แล้วตั้งไว้ที่หัวเตียง หรือจะใช้น้ำมันหอมระเหยก็สามารถช่วยได้เช่นกัน ข้อควรระวัง ผู้ที่เข้ารับการผ่าตัด ลาเวนเดอร์อาจมีผลทำให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานช้าลง หากใช้ร่วมกับยาชาหรือยาชนิดอื่นที่แพทย์ให้ในระหว่างการผ่าตัดหรือหลังผ่าตัด อาจส่งผลให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานช้าเกินไปจนเกิดอันตรายได้ จึงควรหยุดใช้หรือหยุดรับประทานผลิตภัณฑ์จากลาเวนเดอร์ก่อนเข้ารับการผ่าตัด สอง สัปดาห์ เด็กผู้ชายที่ยังไม่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ น้ำมันหอมระเหยจากดอกลาเวนเดอร์ อาจส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกาย และก่อให้เกิดภาวะเต้านมโตในผู้ชาย ซึ่งเด็กที่ป่วยเป็นภาวะนี้จะมีขนาดหน้าอกใหญ่กว่าปกติ แต่ไม่พบผลข้างเคียงด้านความผิดปกติของฮอร์โมนกับเด็กผู้หญิงในวัยเดียวกัน หญิงตั้งครรภ์หรือผู้ที่กำลังให้นมบุตร ในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลที่สามารถนำมายืนยันได้ว่า การใช้หรือรับประทานลาเวนเดอร์ และผลิตภัณฑ์จากลาเวนเดอร์นั้น จะไม่เป็นอันตรายต่อหญิงตั้งครรภ์และผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตร